สวัสดีค่ะ dtac buddy ขอแนะนำวิธีการติดตั้ง email บน dtac TriNet Phone รุ่น Cheetah และ Joey ค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกทั้งหมด เพิ่มบัญชี แล้วเลือก email ใส่ที่อยู่และรหัสผ่าน เมื่อเจอหน้าจอนี้ ความถี่ในการเช็ค email ขาเข้า โดยเราสามารถเลือกความถี่ของการดึง email มาเก็บไว้ที่โทรศัพท์มือถือให้บ่อยแค่ไหนก็ได้ จะดึงอัตโนมัติ หรือกำหนดระยะเวลาการดึงก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ถ้าผู้ใช้ประสงค์จะใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นบางช่วงที่ต้องการ ควรเลือกไม่ต้องเลย วิธีนี้จะเป็นการดึง email เข้ามาแบบ manual ระบบจะดึง email เข้ามาเมื่อเรากดคำสั่งดึงเท่านั้น หลังจากนั้นตั้งชื่อ email แล้วกดถัดไป เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเช็ค email ได้แล้วค่ะ